ก้องห้วยไร่โพสต์ชมถาคณิตหลังอัดเพลงฮักพอก่ำก่าม้วนเดียวจนจบกระแสแรง กลายเป็นผลงานเพลงกระแสแรงเมื่อถาคณิษฐาอดีตนางเอกหมอลำภรรยาของก้องห้วยไร่ ก็กลับมาพร้อมกับเพลงใหม่กับเพลงฮักพอก่ำก่า ซึ่งล่าสุดก้องห้วยไร่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องการทำงานในมุมที่หลายคนไม่ทราบมาก่อน โดยในโพสต์ของก้องห้วยไร่เขาได้เล่าถึงการทำงานของภรรยาไว้ว่า ในยุคที่การบันทึกเสียงร้องมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถตัดเพิ่มแก้ไขได้อย่างตามใจชอบ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ใช้เทคโนโลยีในการบันทึกเสียงเพลง ด้วยหลายเหตุผลไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณภาพเสียงที่ไม่เหมือนเดิม จากการออกงานหรือร้องเพี้ยนไป ก็เลยสามารถบันทึกเสียงแล้วก็ mix mastering ได้อย่างไพเราะเสนาะหู แต่สำหรับถาคณิตเพลงนี้ เธอร้องจบทั้งเพลงในครั้งเดียวโดยไม่หยุดเลย พอเธอร้องจบแล้วก็ร้องไห้ ผมก็มองไปที่น้องที่คุมอัดเสียงแล้วบอกว่าพี่เอาเลย นอกจากการร้องที่อัดเสียงแบบม้วนเดียวจบแล้วก้องห้วยไร่ยังได้เผยอีกเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ในการทำเพลงนี้ว่าอ๋อ ผมลืมบอกไป เพลงนี้อัดในห้องนอนของผมครับ เพราะโควิดไปห้องอัดไม่ได้ ใช่ครับ เพลงฮักพอก่ำก่านี่แหละครับ ปัจจุบันเพลงนี้ฮักพอก่ำก่ากลายเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่มีกระแสแรงจนสามารถมียอดวิวทะลุหลักล้านภายในหนึ่งวันที่ปล่อยออกมา และติดเทรนด์คลิปมาแรงของ YouTube ด้วยครับ เรียกได้ว่าถ้าเพลงมันโดนไม่ว่าจะอัดที่ไหนหรือว่าอัดกี่ take อัดยังไง ถึงคราวจะดังมันก็ดังอยู่ดีครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยนะครับ และข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้ สวัสดีครับ